กราบสวัสดีครับผมโกสนสวยๆมากันแล้วครับนะเลือกไม้เกรด A มาให้ครับในราคาเบาๆเพียง220 บาทครับนะค่าส่ง40 บาทเหมือนเดิมครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมใครอยากได้ไม้สวยๆสักต้นหนึ่งครับวันนี้ฮะเราขึ้นต้นด้วย หัวใจเศรษฐีครับหัวใจเศรษฐีไม้ฟอร์มสวยๆครับสีแดงแดงครับผมนะใครชอบไม้ใบแดงแบบนี้ครับนะเอาไปได้เลยครับในราคาเพียง220 บาทครับส่งกันทั้งกระถางเลยทีเดียวมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวเราดูต้นอื่นกันต่อครับผมนะต้นนี้หัวใจเศรษฐีครับ ต้นต่อมาครับต้นนี้แก้วเก้าครับฟอร์มใหญ่นะครับผมนะมากกว่า60 เซนนะเกือบ70 เซนเลยทีเดียวสำหรับแก้วเก้าครับไม้แดงๆแบบนี้ครับผมนะสีสวยงามมากครับนะฟอร์มแดงได้ใจเลยทีเดียวครับสำหรับแก้วเก้านะครับผมใครชอบไม้แดงๆครับต้นนี้แก้วเก้าครับผมนะฟอร์มสูงใหญ่มากครับต้นนี้ และต้นนี้ครับรวยทันใจครับรวยทันใจนะเรามีหลายฟอร์มกันเลยทีเดียวครับผมนะ220ครับสำหรับรวยทันใจครับผมนี่ฮะ นี่ตรงนี้ก็มีครับนะฟอร์มสวยๆครับสำหรับรวยทันใจฮะนะใครอยากได้ต้นไหนครับแจ้งมาได้เลยครับเราคัดเกรดสวยๆให้กันเลยทีเดียวครับนี่พอไม้เกรดเดียวกันนะครับผมนะสำหรับรวยทันใจ220ครับค่าขนส่ง40 บาทนะเบอร์โทร063 697 4664ครับ และต้นนี้เพชรตาแมวครับสีสวยๆงามๆแบบนี้ครับผมนะ นี่ฮะฟอร์มสวยมากครับใบสวยกันเลยทีเดียวครับสำหรับเพชรตาแมวแล้วน้องเป็นพุ่มสวยแบบนี้ครับสีครับผมนะสีแดงอมส้มครับนี่สวยๆเอาไปได้เลยครับสำหรับเพชรตาแมวฮะ220 บาทครับผม ต้นนี้พรอรุณครับพรอรุณต้นนี้ฟอร์มใหญ่มากครับผมนะที่จริงนู่นต้อง290แต่เราให้ไปในราคาเพียง220 บาทครับสำหรับพรอรุณนะฮะไม้สวยๆแบบนี้กัดสีฟอร์มใหญ่กันเลยทีเดียวครับผมนะพร้อมที่จะลงกระถางใหญ่ได้แล้วครับสำหรับพรอรุณนะฮะดูสีน้องนางสิครับแม่งามซะขนาดนี้ครับรับไปได้เลยครับ220ครับต้นนี้ฮะ และต้นนี้ครับสีแดงขอบใบนะฮะและจะกัดสีแดงทั่วใบครับผม ต้นนี้ชื่อว่าหัวใจทศกัณฐ์นะฮะหัวใจทศกัณฐ์นี่เขาจะแดงได้สวยครับและแดงได้กว่านี้อีกครับผมนะยอดแตกมาใหม่ครับสีเขียวเหลืองครับผมนะจะเป็นยอดที่กัดสีแดงได้เร็วเลยทีเดียวครับอ่ะใครอยากได้ต้นไหนก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 063 697 4664 อ้อในขึ้นรวยทันใจให้อีกทีครับผม และปิดท้ายกับรวยทันใจต้นนี้ครับเป็นฟอร์มที่2ครับผมนะแจ้งมาได้เลยครับรวยทันใจฮะไม้สวยๆแบบนี้ดูสิครับสีชมพูสดใสเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบสีชมพูครับต้นนี้รวยทันใจต้นที่2ครับเอ้าไหนๆก็2แล้ว3ก็มาฮะเอ้าไหนดูครับผมนะ สำหรับคนที่ชอบฟอร์มใหญ่อลังการครับต้นนี้รวยทันใจต้นที่3ครับผมนะดูฮะสีกำลังกัดเลยทีเดียวครับยิ่งหน้าร้อนแบบนี้โกสนกัดสีสวยแน่นอนฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ชมพูแบบนี้ครับนะนี่รวยทันใจครับใครรับก็เอาไปได้เลยครับหมายเลข1 2 3ครับผม